มากกับการเป็นพราหมณ์
หนึ่งในสองข้อนี้ ท่านว่าข้อไหนสำคัญที่สุด
กรรมดีกับปัญญา แยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนใช้มือข้างหนึ่งล้างมืออีกข้างใช้ขาข้างหนึ่งล้างขาอีกข้างเพราะฉะนั้นบอกได้ว่ากรรมดีกับปัญญา จะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กรรมดีทำให้คนเรานั้นเกิดสติปัญญา และทุกสิ่งที่ทำด้วยปัญญาย่อมที่จะน่าเลื่อมใส และนี่ก็คือ เคล็ดลับ ของชีวิตยังไงล่ะ
วิเศษมากเก่งมากสนทัน เจ้าทำให้ข้าภูมิใจมาก พุทธ